สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องกูที่เมาส์และรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำหยุดกิน 4 อย่างนี้คอเลสเตอรอลในเลือดลดไวมากนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับในปัจจุบันนะครับพบว่ามีคนเป็นคอเลสเตอรอลในเลือดเนี่ยสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับต้องบอกเลยครับว่าถ้าเราปล่อยให้คอเลสเตอรอลในเลือดสูงเป็นเวลานานๆเนี่ยนะครับเป็นปัจจัยเสี่ยงเลยนะครับที่ทำให้เกิดโรคหัวใจขาดเลือดเส้นเลือดสมองตีบแตกตันได้ครับดังนั้นเนี่ยนะครับไม่ควรนะครับที่จะปล่อยให้คอเลสเตอรอลในเลือดของเราสูงนานๆครับสาเหตุสำคัญนะครับเกิดจากพฤติกรรมการรับประทานอาหารของเรานั่นเองครับถ้าเรารับประทานอาหารผิดวิธีนะครับรับรองเลยว่าคอเลสเตอรอลในเลือดของเราพุ่งกระฉูดแน่นอนครับดังนั้นในคลิปนี้ครับหมอหมีเลยจะมาแนะนำครับว่ามันมีอาหารอะไรบ้างนะครับที่เราควรหยุดควรทานแต่น้อยนะครับเพราะว่าถ้าทานมากๆแล้วอาจจะทำให้ไขมันในเลือดเนี่ยพุ่งกระฉูดได้ครับถ้าอยากรู้กันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันครับว่ามีอะไรกันบ้างครับ ข้อที่ 1 ขาหมูนะครับใครที่ไขมันในเลือดสูงคอเลสเตอรอลในเลือดสูงอยู่นะครับแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงรับประทานขาหมูเลยนะครับซึ่งหลายคนนะครับเวลาสั่งข้าวขาหมูมาก็จะบอกเอามันล้วนเลยนะครับไม่เอาเนื้อแบบนี้ไม่ดีเลยนะครับเพราะว่าขาหมูเนี่ยนะครับจะมีไขมันอิ่มตัวที่สูงมากๆครับไขมันอิ่มตัวถ้าเรารับประทานเข้าไปเยอะๆนะครับก็จะไปสะสมนะครับตามหลอดเลือดของเราครับวันดีคืนดีอาจเกิดเส้นเลือดอุดตันขึ้นมาได้ทำให้หัวใจขาดเลือดหรือว่าเส้นเลือดในสมองตีบได้เลยทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับแนะนำเลยครับว่าพยายามรับประทานแต่น้อยนะครับถ้าจะรับประทานขาหมูเนี่ยนะครับก็สั่งเนื้อให้มากขึ้นอาจจะสั่งมันลดลงนะฮะหรือว่ารับประทานเป็นเนื้ออย่างอื่นเพิ่มขึ้นอาจจะเป็นอกไก่ก็ได้นะครับเนื้อปลาก็ได้รับประทานผักให้มากขึ้นครับก็จะช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดของคุณลงได้ครับข้อที่ 2 เครื่องในสัตว์นะครับข้อนี้หลายคนก็พลาดนะครับเพราะว่าไม่รู้ครับว่าเครื่องในสัตว์เนี่ยนะครับมีคอเลสเตอรอลที่สูงมากๆนะครับหลายคนชื่นชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นในก๋วยเตี๋ยวนะครับหรือว่าในพวกเกาเหลาต่างๆรับประทานทุกวันทุกวันเข้าไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับรับรองเลยว่าคอเลสเตอรอลพุ่งกระฉูดนะครับซึ่งคนไข้หมอหมีหลายคนนะครับก็มาถามว่าเอ๊ะทำไมคอเลสเตอรอลตัวเองไม่ลงสักทีไม่ได้รับประทานของทอดของมันเลยนะครับแต่ไขมันในเลือดก็ยังพุ่งกระฉูดอยู่ครับต้องบอกว่าสาเหตุอันนึงนะครับนั่นก็คือเครื่องในสัตว์นั่นเองดังนั้นใครที่อยากจะลดคอเลสเตอรอลลงนะครับพยายามหลีกเลี่ยงพวกเครื่องในสัตว์นะครับก็จะช่วยให้ลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้ครับข้อที่ 3 ชานมไข่มุกนะครับข้อนี้หลายคนชื่นชอบเลยนะครับเพราะว่าชานมไข่มุกเนี่ยนะครับโอ้โหหวานอร่อยนะครับมีไข่มุกด้วยเคี้ยวหนึบหนับอร่อยมากๆเลยแต่ต้องบอกเลยครับว่าชานมไข่มุกเนี่ยนะครับอาจจะทำให้ไขมันในเลือดหรือว่าคอเลสเตอรอลในเลือดของคุณสูงได้นะครับเพราะว่าในชานม1แก้วเนี่ยนะครับให้พลังงานสูงมากๆน้ำตาลสูงมากๆนะครับถ้าร่างกายของเราในแต่ละวันใช้ไม่หมดเนี่ยนะครับตัวพลังงานจากชานมไข่มุกที่เรากินขึ้นไปจะเปลี่ยนนะครับกลายเป็นไตรกลีเซอไรด์กลายเป็นคอเลสเตอรอลนะครับสะสมตามร่างกายของเราที่พุงบ้างที่แขนบ้างแล้วก็ที่สำคัญนะก็คือที่ผนังหลอดเลือดของเรานั่นเองครับ ส่งผลนะครับทำให้คอเลสเตอรอลในเลือดสูงแล้วก็เสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจได้นั่นเองครับดังนั้นเนี่ยแนะนำเลยครับว่าพยายามหลีกเลี่ยงนะครับถ้าจะรับประทานชานมไข่มุกแบบนี้ก็ทานได้นะครับแต่ไม่ควรทานทุกวันนะครับแล้วก็เวลาทานเนี่ยนะครับพยายามหวานให้น้อยที่สุดเติมน้ำตาลน้อยที่สุดนะครับแล้วก็ไข่มุกเนี่ยไม่ควรทานเยอะๆครับเพราะมันเป็นแป้งเหมือนกันก็จะส่งผลทำให้ร่างกายของเราได้พวกน้ำตาลหรือว่าพวกแป้งเข้าไปเยอะๆอันนี้ก็ไม่ดีนะครับดังนั้นแนะนำครับว่าทานแต่พอดีก็จะดีต่อสุขภาพมากกว่าครับข้อที่ 4 อาหารทะเลนะครับอาหารทะเลก็มีคอเลสเตอรอลสูงเหมือนกันครับเช่นพวกกุ้งปูปลาหมึกเหล่านี้นะครับหลายคนชื่นชอบการรับประทานอาหารซีฟู้ดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยแนะนำครับว่าใครที่คอเลสเตอรอลในเลือดสูงอยู่นะครับพยายามรับประทานอาหารทะเลให้ลดลงนะครับรับรองเลยว่าไขมันในเลือดก็จะลดลงได้ครับและนี่คืออาหารทั้ง 4 อย่างนะครับที่ควรหยุดหรือว่ารับประทานให้น้อยลงครับรับรองเลยว่าคอเลสเตอรอลในเลือดลดลงไวมากนะครับเดี๋ยวหมอสรุปอีกทีหนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้างครับข้อแรกเลยครับนั่นก็คือขาหมูนะครับทานให้น้อยลงนะครับข้อที่ 2 เครื่องในสัตว์ข้อที่ 3 ชานมไข่มุกแล้วก็ข้อที่4นะครับนั่นก็คืออาหารทะเลนั่นเองครับใครที่คอเลสเตอรอลในเลือดสูงอยู่ไขมันในเลือดสูงอยู่ลองนำไปหลีกเลี่ยงกันดูนะครับรับรองเลยว่าไปตรวจเลือดครั้งต่อไปคุณหมอชมแน่นอนว่าคอเลสเตอรอลในเลือดลดลงนะครับแต่อย่างไรก็ตามอย่าลืมรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับก็จะช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงคอเลสเตอรอลในเลือดของเราไม่สูงครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้ตอนนี้นะครับหมอหมีมี LINE Official แล้วนะครับสามารถแอดมาได้เลยเพื่อรับความรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพกันนะครับอย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับแล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบายข่าวดีตอนนี้ช่องหมอหมีเม้าท์มอยมีให้สมัครสมาชิกหรือ Membership แล้วนะครับสมาชิกจะได้รับไอคอนต่อท้ายชื่อเวลาคอมเมนต์และได้สติกเกอร์หมอหมีสวยๆเอาไว้ใช้คอมเมนต์อีกด้วยครับค่าสมาชิก50 บาทต่อเดือนใครอยากสนับสนุนช่องหมอหมีเม้าท์มอยสามารถกดสมัครกันได้เลยครับ